นี่ไงเห็ดที่เขาล่ำลือกันเนี่ย ซิน
ครับพ่อ
พอเจอแล้วลูก เห็ดที่เขาล่ำลือกันเนี่ยเอ้ยมีจริงๆด้วย
อะไรนะ
มันมีชีวิต
เห็ดพิชี
มันมีหอยทากอยู่ข้างในด้วย
เห็ดพิชีมีหอยทากอยู่ข้างใน หนูไม่เชื่อหรอก
เร็วมาดู
พ่อโกหก
จริงๆพ่อไม่ได้โกหกมาดูแล้ว
กินเหรอ ไหนไปดูดิ
มันชอบกินหอยทากเหรอหรือยังไงอะ มาดูแล้วนี่พ่อจะจับให้ดูเนี่ย เฮ้ยมันมีหอยทากอยู่ข้างในจริงๆนะดูนะ เฮ้ยมันอ้าปากเราเห็นไหมนะ
เห็น
เอ้ยออกมาแล้วซิน
ออกมาแล้ว
โอ้จริงๆด้วยอ่ะ
ได้
เฮ้ยมีหอยทากได้ไงอ่ะซิน
เออ
มันกินเข้าไปหรือมันเข้าไปอยู่ยังไงอ่ะ อุ้ยจะไปกลัวมันเลยอุ้ยเนี่ยมันหุบแล้วนะ มันเข้าไปแล้วไป
ได้
เฮ้ยมีจริงๆด้วยเห็นไหม
เห็น